ต้องปิดด้วยแม่
ปิดยังไงล่ะ
หนูลองปิดดูค่ะ หนูลืมเลย มันต้องปิด
ดูบ้านแดงให้แม่หน่อยว่าเสียงเข้าไหม ช่วงนี้คนก็จะรำคาญนิดนึงเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ปรับไปปรับมา สวัสดีค่ะ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านที่เข้ามา อันนี้คือลูกสาวแม่ test เสียงให้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมตัว Super Cub นะคะ ภาพชัดเจนใหม่นะคะ ตัวเนี้ย เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีทั้งหมดกี่สีนะ เดี๋ยวจะพามาชมกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่สี ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมคะ ทักครับ สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาญยนต์อินฟินิตี้นะคะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์นก ปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเซลล์ป้านก <laughs> ปีนี้ขอใช้เซลล์นกก่อนนะคะ ขอใช้เซลล์นกก่อนนะ ปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเซลล์ป้านกให้ อายุอานามเริ่มใกล้เกษียณ โอ้ เห็นคลิป เขาบอกว่าจะเกษียณอายุเจ็ดสิบใช่ไหม แล้วก็ไปเจอคลิป <laughs> เจอคลิปตลกมากเลย เป็นแบบ <laughs> นั่งทำงานอยู่ แล้วแบบว่าคอมวางไกลๆใช่ไหม แล้วก็อย่างเงี้ย พิมพ์ เออ แต่สักพักแบบ อื้อ น้ำอะไรเนี่ย ว่างั้นเขาพูด โอ๊ย กิ่ง สมมุตินะ พี่ฉี่เล็ดแล้วพาพี่ไปเข้าห้องน้ำหน่อย <laughs> เกษียณเจ็ดสิบอะนะ เออ ใช่ หาทำเนาะ หาทำ อ่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้แบบน่าจะพร้อมแล้ว แต่ว่าจะทำยังไงดีกับเครื่องของพี่กิ่งอะ มันย่อกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม มันย่อกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม เราจะเริ่มเอารถเข้ามาแล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดตัวก่อน ดู หนูดูในบ้าน บ้านแดงให้ ให้หน่อยนะคะว่าเห็น
ปกติก็ไม่ได้มีคนโทรหา
อ่ะ โอเคค่ะ ทุกคนขออภัยทั้งเจ็ดท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้เจ้าของเครื่องธุรกิจพันล้าน <laughs> โอเคค่ะ มา เอาใหม่ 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 เอาใหม่นะคะ มา เอาใหม่ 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 เดี๋ยวเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการละ เอาใหม่นะคะ take ก่อน take one take two take three action อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทั้งสองบ้านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเซลล์นกนะ ที่ชาญยนต์อินฟินิตี้ค่ะ เรามี product ใหม่ครั้งใดนะคะ เราก็จะมีการขึ้นไลฟ์ครั้งนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Super Cub เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น All New Super Cub นะคะ เปิดตัวมาสักพักละประมาณสอง น่าจะสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ แต่ว่า กว่าจะมีรถครบสีเนี่ยรอนานมากๆเลยนะคะรถไม่มีแบบไม่สามารถหาให้ครบสีได้เลยจนวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่รถมาลงแบบครบสีมีครบสีสีเลย แต่ว่าเป็น standard เนี่ยสามสีแล้วก็มี Special Edition ที่เป็นตัว Limited Edition มาด้วยหนึ่งสีแต่ก็คือเป็นสีเดียวกันกับตัวอ่า standard นั่นแหละเพียงแต่แต่งเป็น Limited Edition มีมาทั้งหมดสี่สีมาดูกันค่ะว่าสีไหนจะสวยไปกว่ากันแต่ก่อนจะเปิดตัวรถที่เป็น Limited นะคะ เดี๋ยวจะแต่งโชว์เลยค่ะว่าเขาให้อะไรมาบ้างมาทวนกันก่อนว่าใน All New Super Cub เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างอย่างที่เซลล์ได้ไลฟ์ไปก่อนหน้านี้ว่าตัว All New Super Cub เนี่ยหน้าตาหรือว่า Dimension มันคือหน้าเดิมเลยหน้าเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะให้หน้าตาเดิมๆนั่นก็คือเป็นทรงแบบเรโทรแบบนี้ไฟกลมกระจกกลมเบาะตอนเดียวนะคะใช้เบาะสีดำโทนสีเหมือนเดิมมีแบบ monotone และ two-tone เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือให้เทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัยเพิ่มมา ตัวที่เป็น All New นะคะนี่สังเกตดูจากล้อด้านหน้าเราจะเห็นว่าเขาเพิ่มดิสเบรกมาให้เป็นดิสเบรกที่มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ combine brake อืมอย่างที่ทราบกันว่าตัว Super Cub เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาเลยตั้งแต่สมัยที่เป็นเบาะตอนเดียวไฟเหลี่ยมเบาะสองตอนไฟกลมนะคะไม่เคยมีครั้งไหนที่ เป็นดิสเบรกเพิ่มระบบ combine brake ให้ด้วยดังนั้นเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกที่ดีขึ้นระยะเบรกของอ่าเขาเรียกว่าอะไรการทำงานของเบรกอะค่ะประสิทธิภาพจะดีขึ้นจะช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังให้สัมพันธ์กันมากขึ้นอันนี้ก็คือตัวที่เพิ่มมามาพร้อมกับสี่สี ซึ่งเป็นสีเดิมเนี่ยสองสีด้วยกันนั่นก็คือสีเหลืองขาวเป็น two-tone และสีฟ้าขาวเป็น two-tone เช่นเดียวกันค่ะแต่ยังคงสีที่ขายดีเอาไว้อีกสองสีนั่นก็คือสีเทาขาวคันนี้โฉมก่อนหน้านี้ก็มีเทาขาวค่ะสีแบบเดียวกันเลยหน้าตาแบบเดียวกันเลยทรงเดียวกันทุกอย่างต่างแค่ตัวเดิมไม่มีตัวดิสเบรกแต่ตัวใหม่จะมีดิสเบรกและสีเขียว monotone ค่ะส่วนอีกสีหนึ่งที่เป็นสีฟ้าขาวเวลาดูแบบคันเดียวๆเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกกับสีเทาขาวนะเดี๋ยววันนี้จะจอดให้ดูว่าระหว่างเทาขาวกับฟ้าขาวเนี่ยสีต่างกันยังไงอ่ะ ขอตัว Super Cub สีใหม่หน่อยจ้ะเอา Super Cub สีใหม่เข้ามาลูกแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างมาติดอะไหล่ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมา unbox ของในกล่องกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตัวที่เป็นสีใหม่ฟ้าขาวสีเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าตัวแต่งฟูจิซังหน้าตาเป็นยังไงนะคะจะสวยสมมงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ อืม สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะที่อยู่ในบ้านแดงนะ สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวฟูจิซังใกล้ๆ ว่าหน้าตาตัวฟูจิซังหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มีอะไรแต่งอะไรให้มาบ้าง ฝั่งนี้คนน้อยจังเลย ฝั่งนี้คนน้อยจังเลย ฝากเคาะจงเคาะใจ ฝากแชร์ให้หน่อยนะคะ ฝากแบบเรียกเพื่อนเรียกฝูงเข้ามาให้หน่อยค่ะ อุตส่าห์เอาตัว limited มาให้ดูแล้ว โอ้ คนดูบางไปนิดนึงนะ คนดูบางไปนิดนึง แต่ว่าในไลฟ์ของบ้านแดงอ่ะ เหมือนมันไม่ค่อยชัดเลย มันชัดไหมลูก ชัดอยู่ใช่ไหม โอเค ชัดอยู่เนาะ ตาแม่ไม่ดี <laughs> จ๋า
พี่มองหาลูกค้าเก่าไม่ว่าพี่ช่างก็ถึงแกขอรถแบบ นี่ค่ะ ให้หนูไปส่งแก
ขอรถอยู่นี่ ขอรถอยู่นี่เหรอ ถ้าที่แกไม่มีเหรอ เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะลงไปหน้าวิงเลยนะ เออเออเออไปไป อ่า นี่ อันนี้ อันนี้นายแบบนะคะ เราให้นายแบบเข็นเข้ามา หนูบอกพี่ช่างแล้วป่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวสักหน่อยก่อนก็ได้ เออ ชิดไปไหมลูก เอา เอาเฉียงเฉียงนิดนึงก็ได้ พี่กิ่งมาบอกน้องจอดรถหน่อย มันชิด มันเบียดไป เออเออ เฉียงประมาณนี้แหละ เฉียงมานี่แหละ สวยละ เฉียงมานี่แหละ นี่ โอเค นี่มาแล้วค่ะทุกคน เปิดตัวตัวฟูจิมาแล้วนะคะ โอ้ <laughs> อย่า อย่า อย่าใกล้ อย่าใกล้ไป เอาตูดเอียงออกมานิดนึง มันจะเดินไม่ได้ โอเคค่ะ อ่ะ โอเค นี่ อันนี้คือตัวฟูจิซังนะคะทุกคน ตัวฟูจิซังเป็นสีฟ้า อ๋อ พอมาจอดแบบนี้เห็นแล้วว่า สีมันต่างกันยังไงนะคะ กระจกไม่ต้องติดก็สวยเนาะ <laughs> ไม่ต้องติดหรอกไม่ติดก็สวยละ นี่ เปิดตัวตัวฟูจินะคะทุกคน นี่มาละ ใครสนใจคนเข็นรถนะคะ รับ อันนี้แบบความสามารถพิเศษนอกจากจะเข็นรถได้แล้ว ชงเหล้าอร่อยมากนะคะ อ่ะ ตัวนี้คือตัวฟูจินะคะ ตัว Limited Edition ฟูจิซัง แรงบันดาลใจนะคะ เป็นรถที่ขับขี่ที่สะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นอย่างลงตัว คือเห็นก็ต้องรู้เลยเนาะ ภูเขาไฟฟูจิก็มีแค่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้น อันนี้ยังไม่ได้ติดกระจกนะคะทุกคน ก็เข้ามาพร้อมกับสีฟ้าขาวเป็นสี two-tone ซึ่งตัว standard ก็มีสีฟ้าขาวนะ ก็จะไม่มีพวกสติกเกอร์ลายนะคะ อ่ะ ไปยืนในในไลฟ์จะได้ชี้ให้แม่ดู แม่จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมา ไปยืนเลย นี่ สีที่ให้มาของตัว อ่า Special เนี่ย จะเป็นสีฟ้าขาวมาพร้อมกับสติกเกอร์ด้านหน้า ชี้ลูกด้านหน้า ด้านหน้าสติกเกอร์ อ่า จะมีสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรถ Super Cub ซึ่งตัวเนี้ยสัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็น เนี่ย เป็น อ่า หน้ารูปหน้ารถนะคะ เป็นแฮนด์เนาะ เป็นรูปแฮนด์ แล้วก็มีกระจก แล้วก็มีคำว่าฟูจิซังนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคำว่า Super Cub ชี้ด้วยลูก ชี้ด้วย ชี้ตามแม่อ่ะ มีคำว่า Super Cub ข้างล่าง ข้างล่าง อ่านภาษาอังกฤษออกไหมเออโอเค <laughs> นะคะมันจะมีคำว่า Super Cub อยู่ตรงนี้ตรงตัวหนังสืออาชี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นรูปรถนั่นแหละ เป็นรูปหน้ารถ แล้วก็ตรงภูเขาไฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือนชิวยกสูงขึ้นมา แล้วก็มีรูปภูเขาไฟอยู่ ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะ น่าจะเป็นคันจิ คันจินะคะ <laughs> น่าจะเขียนว่าฟูจิซังแหละนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นคำว่าฟูจิซังใช้ชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นชี้ไปด้วยลูกโลโก้ Honda นะคะอยู่ตรงกลางโอเคเป็นสติกเกอร์ Honda ไฟก็เป็นไฟทรงกลมปกติเลย ส่วนด้านข้างด้านข้างนะคะ ถัดเข้ามานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ครอบ ตรงที่ครอบอ่าถูกต้อง ตรงนี้นะคะปกติเนี่ยเขาก็จะเอาไว้พวกสมุดรับประกันคุณภาพนะคะ สมุดรับประกันคุณภาพก็จะเอาไว้ช่องนี้ ซึ่งเขาก็จะมีสติกเกอร์ภูเขาไฟฟูจินะคะ ใหญ่ๆเลย แล้วก็มีคำว่าฟูจิซังเขียนไว้ รูปภูเขาไฟเนี่ยจะเป็นภูเขาไฟในฤดูหนาว มีหิมะตกนะคะ ปกคลุมอยู่ด้านบน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระอาทิตย์ แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรอะสถาปัตยกรรมเขาอะเป็นส